ยมตัว
มึงก็ไปสักทีสิกูก็ลุ้น
ระวังเตรียมตัว ไป
เริ่มแล้วครับเมื่อไหร่จะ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 เอาแล้วอย่าบอกมาที่บอกมาที่ตีเลยตีมาไปตีมาตีมาไปตีมาเราไปตีไปแปะไปจบตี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 แปะไปจบไปกันตีแปะไปจบไปกันตีแปะไปจบไปกันตีแปะไปจบไปกันไปกันมามาเดี๋ยวบอกมาที่บอกมาที่บอกมาที่มาแล้ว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 เอาแล้วไปที่นั่งไปที่นั่งไปที่นั่ง
ระวังไป
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ตีแปะไปจบตีแปะไปจบตีแปะไปจบแล้วสู้เอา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 โอ้ยโอ้ย มึงก็ไม่คิดจะช่วยกู
เห็นแกภาพมันดีสนุกดีอ่ะ
อ่ะพัก มาไล่ดงรักนำหน้าเอา
เอาแล้วครับผมโอ้
การแข่งเรือพระที่นั่ง
ยกันยาสาวที่มาแล้วครับผมโอ้
การแข่งเรือของทุกฝ่ายเรือนั้น
ย
ณหน้าน้ำเจ้าพระยาก็เกิดขึ้น
ที่ไปแล
อ้
วี
แปะแมนช็อปนำมาแล้วอีแปะแมนช็อปอ๋อมาไหลดงรักนำหน้ามาไหลดงรักนำหน้ามาแล้วเรือพระที่นั่งเรือพระที่นั่งมันจะเป็นหยอกทั้งใหญ่นะเรือพระที่นั่งหยอกกันใหญ่มาแล้วจ้า
เรือหลวง
หยอกกันไปหยอกกันมาครับหยอกกันไปมาเนี่ยพอประทีปนำหน้าไปแล้
ปอประทีปเหลือปัญญาอ่อนเรื่อง
ว ไม่น่าเชื่อเลยครับเจ้าเราโอ้ยจี้มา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 
ส่วนเจ้าเวียงครับ เห็นเจ้าไหล ตีเรือคู่กับเรือพระที่นั่งพระลานหลวงรัชก่อนครับ
แพงนะเนี่ย ทำไมอะไรมันตีคู่เรืออย่างเงี้ย
อ้าวมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับอีแปะแมนช็อปทิ้งท้ายเลย
ส่วนเจ้าเวียงนั้น ก็ไล่พายเรือขับเรือของเจ้าไหลตามเรือพระที่นั่ง
เอาแล้วครับอีแปะแมนช็อปมีปัญหาอะไร
เจ้าเวียงก็สังเกตอาการของเจ้าไหลทุกสิ่งทุกอย่างว่าเกิด
อีแปะแมนช็อปมีปัญหาอะไรครับถึงได้ตามทางกันขนาดนี้
ไม่แน่ใจไม่รู้
แม้เรือของเจ้าไรนั้น
นาลีเท่านั้นนาเอาแล้วมาแล้วจ้ะ
นำหน้าทุกคน แต่ก็พายเคียงข้างเรือพระที่นั่ง
มาอะไรตรงนั้น มาอะไรตรงนั้นยกกันได้มาอะไรตรงนั้นยกกันได้มาอะไรตรงนั้นไม่ใครยอมกันไม่ใครยอมกันมาอะไรตรงกันมาไปได้ตามมาติดๆแล้วจ้า
ด้วยใจของเจ้าไรนั้น รักในองค์ ชอบในองค์หญิง ยศพล สร้างความกระด้างกระเดืองใจให้กับเจ้าเวียง
เหนื่อยจังวะ
เห็นไอ้ไรสุขสันต์ เรามันใส มือกำพายตาพอง
กูเกลียดเรือ
มันควงผู้หญิง ยิ้มย่อง เหมือนมันพยองยิ้มเย้ย นึกเกลียดที่หน้า ของมันนัก มันทำหน้าพยักจีบหญิง เรืออีแปะ หน้ เขาไม่ปิ๊ง ต้องคิดช่วงชิง ไม่เชย แม่ไอ้ไรมึงร้ายเหลือ ต้องหัน หัวเรือชนเลย
เจ้าเวียนตัดสินใจครับ หักหัวเรือชนเรือเจ้าไรยกกระทบเรือพระที่นั่ง ไป เรือพระที่นั่งอับปางลงในที่สุดครับ และแล้ว
เฮ้ยเหลือลงแล้ว
เจ้าเวียนนั้นก็ไล่เรือนั้นออกจากหน้าน้ำเจ้าพระยาออกไปทำให้เรือพระที่นั่งนั้นแตกกระจายลง และแล้วเจ้าไรนั้นก็เข้าช่วยเหลือองค์หญิงไว้ได้ทันที